เอฟซีหมอแคนสุพัฒน์ทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าว มื้อนี้สิมาชมการมัดผัก สิมัดผัก สิมัดผักไปส่งบ่ครับ
จ้า แม่นจ้า
ผักไปส่งลูกค้าตลาดสดบรบือ ผักงามๆ นี่ผักสะระแหน่ ผักแพว ผักสวนครัว ตามออเดอร์ลูกค้าสั่ง
มื้อวานก็ส่งไปแล้วเทื่อนึงจ้า ทีนี้ก็มันก็เบิดจ้า
สิส่งไปตลาด ส่งตลาดบรบือ แล้วก็มื้อนี้มันก็ติดโควิด หลังจากติดโควิดแล้วเราก็ได้มานั่งไปไสบ่ได้ก็ไปส่งผักทีละเล็กละน้อยไปครับ ไปตลาดก็ได้ ไปตลาดก็ย้าน อยู่แต่ว่าใส่หน้ากากพร้อม ใส่แมสอนามัยไป
งานอย่างอื่นเฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดผักสวนครัวนี่เราไปขายพอมีรายได้มื้อละ 300-400 พอได้ใช้ได้สอยไป
ก็มีแต่ติดโควิด โควิดมันก็สิตายเท่านั้นแหละคน <coughs> ผักหยังนอนี่เนาะ
ผักสะระแหน่จ้า
สะระแหน่
ผักสะระแหน่ แล้วก็สิมีผักแพว
โอ้ ด้านพุ้นก็สิเป็นผักแพวเนาะ
ในอ่าง
ผักแพวบ่ทันได้นั่น บ่ทันได้เอามามัดอยู่ เราก็ตัดมาไว้ แช่น้ำไว้ ให้มันซื่น บ่ให้มันเหี่ยว
ก็สิ
ผู้ใดสนใจผักงาม ผักปลอดสารพิษก็ทักมาได้เด้อค่ะเด้อ
สิส่งใส่กล่องไปให้ติ
ส่งเคอรี่ให้ก็ได้
เคอรี่ เคอรี่ทีละ 100 200 นะครับเนาะ <laughs> เอาเด้อ มาเด้อ ผัก
ผักสด ผักสดสด ปลอดสารพิษ
คันผู้ใดออกไปไสมาไสบ่ได้ก็บอกเลย สิส่งใส่กล่องไปให้
นั่งเบิ่งคลิปอยู่เฮือน นั่งอยู่ซื่อๆ ไปไสมาไสก็ต้องใส่แมสนำเด้อจ้า ป้องกันเจ้าของ
ตัวนี้มันเป็นโรคหลายแนวติแม่นบ่ โรคคนก็มี โรคงัวก็มี โอ้ย หลายสิ่งหลายอย่าง เกิดขึ้นมาซุมื้อนี้คน สารพิษหลายแนวพี่น้องเอ้ย ป้องกันเอา
มาแต่ไสบุโรค
เลี้ยงผักก็หันมากินนี่แหละครับ ผักปลอดสารพิษอยู่นี่เลยครับ อยู่บ้านหมอแคนสุพัฒน์นี่แหละครับ ทักมาได้
สมุนไพรบ้านเฮานี่ล่ะ ป้องกันโรคป้องกันเชื้อได้แน่นิดหน่อย
แม่น ได้ดี ได้ดี ดีมากๆ เลยแหละครับ คันได้กินผักแหน่ นำแหน่ คันบ่ได้กินผักอะ ป้องกันโรคป้องกันภัยก็บ่ได้ เฮาต้องหันมากินผักกินหมี่นำ ออกไปไสมาไสบ่ได้ก็ทักมา เดี๋ยวไปส่ง
ผักสะระแหน่กินกับลาบไก่ ลาบงัว ซุปบักหมี่
ก็มีหลายแนวอยู่ดอกครับ อยู่นี่มีผักสวนครัวหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ เทิงหมากนาว หมากม่วง ช่วงนี้มันก็กำลังสิใกล้สิวายแล้วเด้ มันสิสุก ใกล้สุกหลายแล้วเด้ ม่วงก็ได้ มันช่วงนี้ก็ได้ นี่แหละครับ นี่ล่ะ
มัดจังซี่ละ
มัดละเท่าไหร่น้อส่ำนั้น จุกส่ำนั้น
ส่งเพิ่นมัดละ 4 บาท
ขายส่งมัดละ 4 บาท แต่คันไปขายนำบ้านมัดละ 5 บาท
โอ้ พอปาน โอ้ ดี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 
ห่างกันอยู่บาทเดียว
ช่วงนี้ก็ขายดีอยู่ผักอะ รู้สึกว่าขายดีอยู่ ค่ะ ออเดอร์สั่ง
สองมื้อต่อติดกันเลยจ้า
มื้อแต่ละมื้อสองมื้อก็สั่งอีก ทางตลาดเริ่มขายของดีแล้ว
ก็พอได้ขาย พอได้
คนหลาย ราคาเนาะ โควิดหลายมันก็อดตาย
หลายปีแล้วเนาะ โควิดก็เลย หลายปี 4-5 ปีมันก็สิตายแต่เนาะ มีแต่โรคแต่กับโรคกับโรคอยู่นี่ บ่ได้กินหยังดอกพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดอยากไปเบิ่งซีรีส์ก็ไปเบิ่งได้เด้อจ้า
ก็ดิ้นรนเอา
ที่ช่องไพบูลย์เสียงทองค่ะ นี่ค่ะ ซีรีส์ EP 1 เพิ่งออกเด้อจ้า
นี่แหละครับ เบิ่งสวนผักเฮานี่แหละ นี่แหละ สั่งมาได้เลย อย่างมาตรฐาน
มีผักหลายอย่าง
มีผักหลายแนว มีตะไคร้
มีผักอีเลิศ ผักหนอก
ผักสวนครัวเฮานี่แหละครับ กินแก้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างแหละ เพราะว่าเฮาบ่กินผักกินมีหลายก็มันก็โรคภัยไข้เจ็บมันก็สิหลั่งเข้ามาหาเจ้าของครับ ถ้าเฮากินผักกินมีได้ดีๆ ก็ร่างกายเฮาก็แข็งแรงครับ ต้านโควิดต้านหยังได้สบายมาก บ่ต้องใช้ยาใช้หยังก็ได้ครับ